Hi, uh, my name is Nicholas. Atu, Fatu, uh, Tu, Tu, To, Tu, Ta, Tu.
สวัสดีครับผมเจอกับนัทอีกแล้วนะครับกับช่อง KhanutN นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศมาเลเซียครับที่กัวลาลัมเปอร์นะครับคลิปนี้นะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมออกมาเที่ยวต่างประเทศนะครับผมก็เดินทางมาคนเดียวจากประเทศไทยนะครับแต่ว่าวันนี้มีความพิเศษว่าผมนัดเพื่อนไว้ที่มาเลเซียนะครับผม เขาเดินทางมาจากยะโฮบารุนะครับผมเพื่อนเราเจอกันที่นี่นะครับแต่จะเป็นใครหน้าตายังไงนั้นเดี๋ยวติดตามกันนะครับและคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมอะไรที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวจะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมมาก็ไม่มีแผนอะไรคิดอยากมาก็มานะครับผมเพราะคลิปนี้ <laughs> เที่ยวตามใจตัวเองนะครับผม นะครับตอนนี้ผมกำลังเดินไปหาเพื่อนนะครับผม โอ้ไกลมากเลย เดี๋ยวไปดูกัน อ๋อ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยมีคนมารับด้วย อืม เจอแล้วครับผมคราวนี้ ฮัลโหลฮัลโหล เอาละครับวันนี้ที่บอกว่านัดเพื่อนไว้นะครับที่มาจากยาโฮบารุนะครับก็คืออีนี่ฮะ มึงอย่ายุกยิกดิมันโฟกัสหน้านะครับ
อ๋อเหรอ
ใครที่ดูคลิปที่ไป Macau นะครับเนี่ยกุ้งนะครับผม
ตอนนี้กินอย่างเดียวกินอย่างเดียวอ้วนมากแล้ว
เออ ไม่รู้ว่าคลิปนี้นะครับมาเลเซียจะได้ไปเที่ยวไหนหรือเปล่าเนาะฝนตกเลย
ฝนตก
ข้างนอกฝนตก
ใช
วัน่นี้มีเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ Can you introduce yourself?
Hello. Hi, uh, my name is Nicholas. Nice to meet you.
<laughs>
Uh, Thailand, very good.
ไม่ได้กดเนี่ย <laughs> มีเพื่อนใหม่มาด้วยนะครับ นี่ครับผมอาหารมื้อแรกของมาเลเซียนะครับคืออะไรนะบากุเตเหรอ
Ah, bagus. Here no rice.
เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นะครับวัดถ้ำบาตูนะครับผมเป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดูนะครับผม ที่นี่สวยมากนะครับผม เขาว่านักท่องเที่ยวจะมากันเยอะนะครับนี่เลยที่สำคัญก็ต้องถ่ายรูปกับพระขันธกุมารนะครับผม
Uh,
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับผมเขาบอกว่าที่นี่นะครับมีบันไดอยู่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสอง ขั้นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันน่าเสียดายนะครับเรามาตอนนี้คือฝนตกนะครับผม ที่เที่ยวก็อาจจะไม่ได้ไปเยอะนะครับเพราะว่าฝนตกนะฮะอันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ วัดนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่ผมมานะครับผมแต่ว่าตั้งแต่ปีพศเอ้ยตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับ นะครับแล้วตอนนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ อาจจะมืดนิดหน่อยนะครับฝนตกหน่อยเนี่ยครับผม ว่ากันว่าวัดถ้ำบาตูเนี่ยครับมีมาตั้งแต่สี่ร้อยกว่าปีแล้วนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับจะมีมีตำนานของพระคันธกุมารนะครับซึ่งเป็นลูกของพระศิวะและก็พระแม่อุมา เป็นน้องของพระพิฆเนศนะครับ เหนื่อยนะ มาทั้งทีต้องเดินให้ถึงนะครับ คนอินเดียเยอะมากครับผม ถึงแล้วครับผม ขั้นที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยมาก
กุยมกุย
Korea, Korea, Korea.
ว้าว เหนื่อยครับ สูงมาก โอ้
เล่นของสูงก็อย่างนี้แหละ
พอผ่านไขมันไปสองร้อยแคลอรี่นะ
เมื่อกี้ไปกินอะไรนะบากุเตะมาใช่ไหมกี่แคลอรี่อ่ะหกร้อย
หกร้อย
หกร้อยทีนี้เอาออกหมดแล้ว
หายไปสามพัน หายไปสามพันเลยเดี๋ยวไปดูข้างในกันไป
โอเค
ไปกันเลยฮะ เป็นไงครับเหงื่อแตกเลยนะครับ ขึ้นมาเหงื่อแตกมากเลยนี่ครับรอบๆครับผม จ้า เป็นเช่นนี้แหละครับผม เหนื่อยมากขาสั่นเลยอ่ะบอกเลย แต่สวยจริงครับสวยจริง เอาละครับสำหรับวัดถ้ำบาตูนะครับผม เหนื่อยมากนะครับ <laughs> ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่นะตอนขาลงนี่ขาสั่นเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อที่ไหนนะครับจะเก็บภาพให้ชมกันนะครับเพราะว่าอาจจะไปต่อได้นะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับผมแล้วก็จะพยายามเก็บภาพไว้ให้ชมกันเยอะๆนะครับผมถ้ายังไงติดตามชมว่าเราจะไปที่ไหนต่อในคืนนี้ครับ เอาละครับจบไปแล้วค่ำคืนนี้นะครับผมจับวิวไทยสวยๆ ไม่เห็นแค่นี้ อ่านะครับ
โอเคนะ
ได้อยู่นะนะครับผมเดี๋ยวว่าค่อยดูกันพรุ่งนี้ไปไหนต่อนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยวกลับไปพักก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีตอนบ่ายครับตอนนี้เราอยู่ที่ย่านบูกิตบินตังนะครับผม โดยหลังจะเป็น shopping mall นะครับผมสุดๆด้านนี้นะฮะไม่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปนะครับที่สุลต่านอับดุลซามัดนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนหลังจากเมื่อวานในฝนตกเราไม่ได้ไปถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับผมสุลต่านอับดุลซามัด Building นะครับผมนะฮะซึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นโมเมกาสแควร์นะครับผม นี่ฝั่งโน้นนะครับ บอกว่าแดดร้อนมากนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะพาทุกคนไปดูรอบๆส่วนของสุลต่านอับดุลซามัดนะครับผมว่าเป็นสวยงามยังไงเป็นสถาปัตยกรรมของ ของเขานะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวถ้าแดดไม่ร้อนมากนะครับผมจะพาไปดูฝั่งตรงข้ามนะครับผมโมเมกา Museum เอ้ยโมเมกาสแควร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหลังของนะครับสุลต่านอับดุลซามัด Museum นะครับ Building ส่วนมากก็เป็นอาคารแบบอาคารตึกเก่าใดๆนะครับผมรูปแบบเก่าๆของเขานะครับแล้วก็จะมีน่าจะเป็นพวก สำนักงานของเขาก็ยังทำงานอยู่บ้างนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรประมาณ museum อะไรอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวเดินไปดูกันข้างหลังว่ามีอะไรบ้าง เอาละครับที่ผ่านมาก็เป็นสุลต่านอับดุลซาแมดนะครับผม ซึ่งในข้อมูลบอกว่าสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับและตรงสุลต่านอับดุลซาเมดนี่เองนะครับที่นักท่องเที่ยวมาก็คือจะไม่นิยมที่ถ่ายตรงบิ๊กเบนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปนะครับนั่งรถ เอ็ม อาร์ ที นะครับไปสนามบินแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้เวลาได้เช็คอินแล้วครับเดี๋ยวไม่ทันเช็คอินเดี๋ยวตกเครื่องนะครับผม เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เค แอล Station แล้วนะครับ กำลังจะเดินไปที่ เค แอล นะครับ Express นะครับไปนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงไปสนามบิน เขาเยอะมากเลย ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถไฟฟ้านะครับ Express นะครับเดี๋ยวเราจะไป Terminal ทูกันนะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเที่ยวมาเลเซียนะครับกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับหรือ เค แอล นั่นเองนะครับผม ถึงแม้ว่าผมจะมาแค่ สองวันหนึ่งคืนนะครับก็พยายามเก็บที่เที่ยวเก็บบรรยากาศให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ฝนตกไปก็ไม่สามารถที่จะไปเที่ยวได้หลายที่นะครับผม และวันนี้เองก็ต้องบินกลับบ่ายด้วยนะครับผม ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับผมคลิปหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ